สวัสดีครับ ผมแอร์ Phakkhaphon Anantasak นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า นะครับ เป็นจดหมายถึงตัวเองนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้อยู่ในรถนะครับ เพราะว่ารีบมาวันนี้ติดประชุมนะครับ วันนี้ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคือเวอร์ชั่นที่เราเป็นตัวของเราเองนะครับ ก็ในส่วนของชีวิตนะครับ ถ้าเราบอกว่าในชีวิตของเราจริงๆแล้วนั้นเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าชีวิตเรานั้นบางครั้งเราเปรียบเทียบตัวเองอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาครับ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยครับ ตั้งแต่สไลด์ Facebook เลยครับ ตั้งแต่ออกไปข้างนอกเลยครับ มันเร็วมากเลยนะครับ ในการเปรียบเทียบตัวเองคนอื่น มองตัวอย่างง่ายๆครับ มันมีสองมิติที่เราเห็นภาพนะครับ หนึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเราดีกว่าคนอื่น หรือเราเก่งกว่าคนอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่ฟังคนอื่น และเราจะดูถูกคนอื่นครับ แบบที่สองนะครับ แบบที่สองคือถ้าเรารู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรารู้สึกด้อยค่าคนอื่น เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเท่าคนอื่น เรารู้สึกว่าเราไม่รวยเท่าคนอื่น เรารู้สึกว่าเรามันไม่มีอะไรดีเท่าคนอื่นเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็จะด้อยค่าตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถไปถึงฝันที่เราวางไว้ได้ครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์นั้นเราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะฮะว่าถ้าเราเผลอเอาตัวเราไปเปรียบเทียบไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากคนคนนั้นเลยครับ วันก่อนผมได้มีโอกาสได้คุยกับลูกผมนะครับ ผมบอกว่าการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดคือการถ่อมตัวแล้วก็ใช้ชีวิตแบบน้ำไม่เต็มแก้ว เราสามารถเรียนรู้ที่สิ่งทุกอย่างจากคนอื่นนะฮะ แม้แต่วันนี้เราเป็นผู้ใหญ่ ลองคิดง่ายๆครับ เราเป็นผู้ใหญ่ แล้วเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากลูกเราจากคนที่เด็กกว่า วันนี้ผมได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งจากลูกผมครับ คืออะไรครับ คือความตั้งใจที่เขามีกับชีวิตของเขาครับ คือความทะเยอทะยานที่เขามี คือความไม่สงสัยในชีวิตของเขา คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในชีวิตของเขา ผมได้เรียนรู้ว่าวันนี้ทำไมลูกผมมีความสุข เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตไงครับ เพราะเขาไม่ได้คิดถึงเป้าหมายครับ เพราะเขาไม่ได้คิดถึง เพราะเขาไม่ได้กระวนกระวายกับชีวิตในอนาคต เขาเลยมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือเด็ก เรามองย้อนกลับไปดูตัวเราตอนเป็นเด็กครับว่าเราเป็นแบบไหน แต่วันนี้เวลาเรามีชีวิตที่มันโตขึ้นน่ะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบมันมากขึ้น จนเราลืมไปว่า เฮีย กูลืมยิ้มอ่ะ กูลืมมีความสุขอ่ะ นั่นคือสิ่งที่แบบ เอ้ย ชีวิตเรามันเปรียบเทียบกับใครไม่ได้เลยจริงๆนะครับ โอ้โห คราวนี้พอให้มองครับว่า ทุกๆวินาทีที่มันเคลื่อนไปเนี่ย ไม่ว่าใครจะเก่ง ใครจะดี ใครจะยอดเยี่ยม หรือว่าอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุด เวอร์ชั่นของเราครับ เวอร์ชั่นของเรา เวอร์ชั่นของเราไง เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตเรา เราประเมินมันง่ายๆครับ ดูคุณเมื่อวานนี้ครับ ดูตัวคุณเมื่อวานนี้ ดูตัวคุณสองชั่วโมงที่ผ่านมา ดูตัวคุณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ถ้าคุณมองตัวคุณเอง แล้วคุณประเมินตัวคุณเอง ลูกอาจจะทำให้คุณหัวเสียมากเมื่อวานนี้ ลูกค้าเพื่อนร่วมงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับชีวิตมากเมื่อวานนี้ แต่วันนี้คุณก้าวข้ามผ่านความหงุดหงิดนั้นไปได้แล้วครับ นี่ชีวิตคุณพัฒนาแล้วครับ ชีวิตอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร แต่เปรียบเทียบกับคุณเมื่อวานนี้ คุณหนึ่งนาทีที่แล้ว สองนาทีที่แล้ว สามนาทีที่แล้ว เพราะโลกนี้คุณคือตัวเอกของเรื่องครับ คุณคือคนเขียนนวนิยายในชีวิตของคุณ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับวันนี้จดหมายฉบับตัวเองวันที่จดหมายฉบับที่สิบห้า ให้ผมได้กลับมาฟังตัวผมเองตอนที่ผมอายุมากขึ้น ให้ลูกผมได้เปิดดูคลิปคลิปนี้ ให้มันได้เห็นว่าชีวิตบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ยาก แต่เราทำไงให้มันมีความสุขของมันมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกับตัวของเองเมื่อวานครับ ถ้าคุณยังไม่วิ่ง คุณก็ออกไปวิ่งครับ ขอบคุณมากครับ